คุณสุประชัยฮะก็ถือว่าเป็น ประเด็นใหญ่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีธนาคารซิลิคอนวัลเลย์นะครับหรือว่าซิลิคอนวัลเลย์แบงก์ ก็เรียกได้ว่ามาถึงจุดสิ้นสุดของการ ประกอบกิจการ
อืมฮึ ประกอบ
อันเป็นผลสืบเนื่องนะครับมาจากการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ตลอดช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายคุณสุภชัยครับก็ส่งผลทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับและก็แน่นอนว่าสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กเนี่ย
อือฮึ
ก็มักจะมีการนำเอาเงินฝากนะฮะของผู้ฝากเงินเนี่ยไปลงทุนต่อนะฮะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็กินส่วนต่าง
อืม อือฮึ
นะฮะระหว่างอัตราดอกเบี้ยที่จ่าย
ครับ
ให้กับผู้ฝากเงินกับอัตราผลตอบแทนที่แบงก์เนี่ยเอาไปลงทุน
อืม
นะฮะแน่นอนบรรดาพันธบัตรรัฐบาลเอ่ยหุ้นกู้บริษัทเอกชนเอ่ยก็เป็นสินทรัพย์สำคัญนะฮะที่แบงก์ต่างๆในสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้มีการลงทุนกันเอาไว้ทีนี้ในเชิงของกลไกเนี่ย
อืมๆๆครับ อือฮึ
ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นกู้
ครับ
ด้วย ลักษณะ วิสัยนะฮะของอัตราผลตอบแทนที่มันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลทำให้ราคาหรือว่ามูลค่าหน้าตั๋วคือตัว face value เนี่ย
อือฮึ
ลดลง
อืม
อันนี้เป็นปกติธรรมชาติอยู่แล้วนะครับทีนี้ถามว่าแล้วคนที่ถือหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรอยู่เนี่ย
ครับ อือฮึ
นะฮะมันจะได้ประโยชน์อย่างไร
อะฮะ
ถ้าในเมื่อยิวขึ้น
ครับ
แต่ face value ลดลงนะฮะแต่ด้วยหลักการการถือครองสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันควรจะต้องถือครองไปจนถึง
อืม ครับ
maturity date คือวันครบกำหนดไถ่ถอน
อาๆๆๆ
เพราะพอถึงวันครบกำหนดไถ่ถอนเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องไถ่ถอนกันที่ราคาเต็มมูลค่า
ครับ อาๆๆอาใช่
ที่ face value นะฮะแต่กรณีที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank นั้นเนี่ยเนื่องจากประสบภาวะร้อนเงิน
อ๋อ
ร้อนจนต้องรีบขายในลักษณะที่แสลงทางการเงินเนี่ยนะฮะศัพท์แสลงเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับอือฮึ ครับ
fire sale
อ๋อ <chuckles> ไฟ
เหมือนกับบ้านเราก่อนช่วงโควิดจำได้ไหมมีแบบ
อือฮึ
โปรไฟไหม้ทัวร์เกาหลี
อาๆๆๆอาๆๆๆครับ
8,000 บาท โปรไฟไหม้ทัวร์เอาสักที่ที่มันไม่ต้องขอวีซ่าญี่ปุ่นก็ได้อะ
อาๆๆอ๋อ
15,000 บาท อันนี้เขาเรียกโปรไฟไหม้
อาๆๆ
มันเป็นลักษณะเดียวกับ fire sale
อ๋ออ๋อๆๆครับ
นะหรือพูดในภาษาบ้านๆเข้าใจกันง่ายๆเนี่ย
ครับ
กำขี้ดีกว่ากำตด
<chuckles> เออๆๆๆเท่าไรเท่าไรก็เอาประมาณนั้น
เท่าไหร่ก็ต้องเอาเพราะร้อนเงิน
อา อาภาษาไทยก็เลหลังประมาณนั้นเปล่า
ฉะนั้นมันต้องตั้งคำถามต่อไปว่าสาเหตุที่
อา ครับ
SVB หรือว่า Silicon Valley Bank เนี่ย
อือฮึ
ร้อนจนถึงขั้นต้องยอมขายตัดขาดทุนสินทรัพย์มูลค่ามหาศาลผมย้ำว่ามหาศาลนะครับ
อือฮึ
มันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ผู้ฝากเงินเนี่ยเขาแห่ ไปถอนเงินออกจากธนาคาร
อืมอืมที่เขาเรียก bank run bank run ใช่เปล่า
ลักษณะนี้เขาเรียกว่า bank run
อาครับ
นะคือแห่ถอนกันจนธนาคารเนี่ย
ครับ
มีเงินไม่พอที่จะให้ลูกค้าถอน
อืมๆ
นี่สาเหตุของการที่คนไปแห่ถอนเงินหรือที่เรียกกันว่า bank run เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อันเนื่องมาจากกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นก่อนหน้าว่า SVB เนี่ยกำลังประสบกับปัญหาด้านสภาพคล่อง
อืม
อย่างรุนแรง
อืม
ต้องบอกไว้ก่อนว่า SVB เนี่ยเป็นธนาคารผู้ให้การสนับสนุนนะครับแหมแต่จริงๆอยู่ในสหรัฐอเมริกาต้องเรียกว่าเป็นสถาบันการเงินนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่ธนาคาร
อา
เป็นสถาบันการเงินที่ให้การสนับสนุนกับเหล่าสตาร์ทอัพนะฮะหรือว่าบริษัทเทคโนโลยี ในสหรัฐอเมริกาก็ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในสายนี้ทั้งนั้น
อือฮึ
tech startup นะฮะแล้วก็ด้วยสถานการณ์เนี่ยพอโควิดมันจางนะฮะแล้วก็มีเรื่องของรัสเซียยูเครน
อาใช่ อืม
ที่เกิดขึ้นเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะกำลังซื้อกำลังจับจ่ายใช้สอยมันก็ลดลง
ครับ อืม
ต้องบอกว่ารายได้ของเหล่า tech startup เหล่านี้มันก็น้อยลง
อือฮึ
แล้วพอ tech startup เหล่านี้ซึ่งเป็นลูกค้าของ SVB เนี่ย
ครับ
มีรายได้ที่อ่อนแอลงแน่นอนกำลังในการชำระคืนหนี้ ต่อ SVB มันก็ลดลงด้วยเช่นกัน
อืม อืมๆๆๆครับ
นะ นั่นจึงเป็นที่มาของกระแสข่าวลือทำให้คนเนี่ยไปแห่ถอนเงินกัน พอถอนเงินกันปุ๊บ
ครับ
SVB หน้าตักก็ไม่พอ เพราะเงินที่ได้มาเอาไปลงทุนไม่หมด
อือฮึ อืม
นะฮะแล้วไอ้สิ่งที่ไปลงทุนยังไม่ถึง maturity date เลย ก
ครับ
็ต้องรีบ fire sale ออกมา พอ fire sale มาขาดทุน
อือฮึ ครับ
ขาดทุนแล้วทำไมฮะ มันไปกระทบต่อส่วนของผู้ถือหุ้น
อ๋อ
ตามเงื่อนไขกำหนดสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาเอง
ครับ
พอมันไปกระทบปุ๊บนะฮะนั่นหมายถึงว่าส่วนทุนเนี่ยมันต่ำเกณฑ์
อือฮึ อือฮึ
ก็ต้องมีการเรียกเพิ่มทุน
อ๋อ
พอเรียกเพิ่มทุนเท่านั้นแหละเรื่องมันถึงแดงออกมา
ครับ อ๋อ <chuckles> เลยเป็นที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้
ที่ยุ่งเหยิงกันอยู่ณขณะนี้แหละนะครับ แต่ก็ต้องถือว่างานนี้เนี่ยทางการสหรัฐก็เข้ามา
โอ้ อือฮึ
take action
ครับ
อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างกรณีที่ล่าสุดเนี่ย
ครับ
นะฮะเมื่อช่วงวันเสาร์ก็มีข่าวนะฮะกรณีที่
อือฮึ
FDIC
ครับ
FDIC เนี่ยก็เป็นศูนย์ ประกันเงินฝากคุณสุภชัยฮะของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของทางเฟดนะครับเขาก็ได้เข้าไป take control คือเข้าไปควบคุมอำนาจในการบริหารจัดการ แล้วก็ วางแผนการที่จะชำระ
อือฮึ
นะครับหรือว่าให้ผู้ฝากเงินเนี่ยได้มาถอน แต่ทีนี้ก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่าง
อืม ครับ
คือต้องบอกว่าเงินฝากปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
SVB เขาถือไว้อยู่ตั้งเกือบเกือบ200,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ
โอ้โฮ เออ
เกือบเกือบ200,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ แต่สำหรับผู้ที่
อะฮะ ครับ
มีประกันเงินฝากเนี่ย
อือฮึ
นะขณะนี้สามารถถอนเงิน
อือฮึ
ได้แค่รายละไม่เกิน 250,000 เหรียญสหรัฐเท่านั้น
โอ้โ
บางคนนี่มีเป็นพันล้านเหรียญนะบางบริษัทเนี่ยมีเป็นพันล้านเหรียญ
โอ้
อยู่ในบัญชี นี่แหละฮะมันเลยเป็นที่มาของความกังวลว่า
อ๋อครับ อือฮึ
มันจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับวิกฤตทางการเงิน
อืม
เมื่อปี 2550 นะฮะนั่นก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือไม่
ครับ
นะฮะนี่คือมิติในส่วนของการที่คนเนี่ยหรือว่าบริษัทห้างร้านมีเงินเข้าไปติดอยู่ใน
อืม ครับ
SVB เนี่ยเป็นจำนวนมาก
อือฮึ
นะฮะส่วนอีกมิติหนึ่งอีก dimension หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของผลกระทบเชิงลูกโซ่
อือฮึ
คืองานนี้ต้องบอกว่า SVB เนี่ยเป็นเจ้าหนี้
อะฮะ
นะ
ครับ
ของพวกบริษัทที่ออกหุ้นกู้
อือฮึ
และเขาไปซื้อมา
อา
เป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาล
ครับ
ผ่านตัวของพันธบัตรรัฐบาลนะฮะแต่อีกขาหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
SVB ก็เป็นลูกหนี้
อือฮึ
หนึ่งและเป็นลูกหนี้ผู้ฝากเงิน
อือฮึ
สองก็เป็นลูกหนี้สถาบันการเงินอื่นๆที่เขาก็ไปกู้ยืมเงินมา ด้วยการที่เอาพันธบัตร
อ๋อ ครับ
และก็หุ้นกู้ที่ไปซื้อมาเนี่ย
อะฮะ
มาวางไว้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อ้าว <chuckles> แล้วไอ้กู้พันธบัตรต่างๆมันด้อยค่าลง
นั่นสิ
โอ้โฮก็ไปกระทบอีก
มันก็จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับการถูก call margin
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีเงินจ่าย
อะฮะ
ก็บังคับขาย
อาๆๆๆ
บังคับขายเอามาชำระราคา
ครับ
ขาดเหลือเท่าไหร่ก็ไปฟ้องร้องกันต่ออีกทีแต่มันจะกระทบเป็นลูกโซ่ไง
อ๋อๆๆๆ
เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าธรรมชาติวิสัยของสถาบันการเงินในสหรัฐเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
เขามีรูมมีช่องให้สามารถไปก่อหนี้
อืม
ได้มากกว่าสถาบันการเงินในประเทศไทยนะ
อืมๆๆ
เขา leverage กันแบบอุตลุดสุดเหวี่ยง
ครับ
คุณสุภชัยฮะ อย่างบ้านเราเนี่ยถือว่าระบบ แบงก์ระบบธนาคารนี่แข็งแรง
อือฮึ
หลังปี 2540 เป็นต้นมานะเพราะเราได้บทเรียนจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งมาแล้วนะนั้นเรื่องของ
อือฮึ อา
reserve เรื่องของเงินกองทุนเนี่ย
ครับ
ของเราค่อนข้างจะมั่นคงและปลอดภัย แต่ที่สหรัฐเนี่ยเขาเป็นลักษณะ
อือฮึ
high risk high return มัน liquid มาก
อืม ครับ
liquid มากก็ปล่อยให้มันมีการ leverage มาก
อือฮึ
นะ leverage มากบนสมมติฐานความเชื่อว่าโครงสร้างที่แข็งแรง
อือฮึ
แล้วก็เป็นตลาดที่มี liquid นะฮะมันก็จะไม่มี
อืม
default เกิดขึ้น คือสามารถหมุนเงินได้ตลอดเวลา นะแต่พอเอาเข้าจริงฮะ
อืมครับ
เจอปัญหานี้เข้าไป
ครับ โอ้โห มันก็เลยกลายปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าโดมิโนตามกันไปเลยนั่นเองนะครับโอ้ก็ดูจากตรงนี้อย่างที่บอกว่าเย็นนี้นะคืน
อืม อืม
นี้ต้องดูแล้วครับว่าเฟดจะมีท่าทีหรือว่ามีการประชุมแล้วจะมีเขาเรียกว่ามีหนึ่งก็คือกอบกู้สถานการณ์อย่างไรและอันที่สองถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเฟดเนี่ยจะมีการประชุมวันที่
ครับ
23 มีนาคมว่าด้วยเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเอ๊ะตรงเนี้ยจะเพลาไหมจากเดิม5
อืม
0.50 จะเหลือ 0.2 0.25 ไหมหรือ อาจจะยังโฮไว้ก่อนไปรอบหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามเหมือนกันนั่นเองนะครับ
อืม คุณสุภชัยทีนี้ไปดูตัวเลขทางการเงินสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นงบณสิ้นปี 65 ของ Silicon Valley Bank นะครับ
ครับ
มีสินทรัพย์รวมเนี่ยสูงถึง 7.3 ล้านล้านบาท
อือหือ
นี่เรียกว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของ GDP บ้านเรานะ
<chuckles>
7 ล้าน3แสน7ทั้งหมด7ล้าน
7
7 ล้าน3แสนล้าน
7.3
ล้านล้านบาทนะฮะโอ้โหตัวเลขมันเยอะจนเรียกไม่ถูก
ล้านล้านบาทประมาณนั้น ครับ
ซึ่งใน 7.3 ล้านล้านบาทตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเงินสดและรายการเทียบเท่านะครับ
อือฮึ
480,000 ล้านบาท
อือฮึ
มีเงินลงทุนในตราสารทุนและตราสารหนี้เนี่ย 4.17 ล้านล้านบาท อันนี้ถือเป็นพอชั่นใหญ่มาก
ครับ
มีสินเชื่อ 2.56 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยอีกประมาณ 80,000 ล้านบาท ขณะที่ตัวเลขหนี้สินเนี่ยมีอยู่ 6.79 ล้านล้านบาท ก็นี่ไงฮะเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงการ
อืม
leverage คือสินทรัพย์เนี่ย
ครับ
7.3 นะแต่หนี้สินก็ปาเข้าไป
อืม
6.8 แล้วก็คงเหลือเป็นส่วนทุนเนี่ยอีกประมาณสัก
ครับ
500,000 ล้านบาทนะครับซึ่งส่วนทุนตรงนี้เนี่ยพอมีการขาย
อืม ครับ อือฮึ
ขาดทุน
อือฮึ
บรรดาสินทรัพย์ทั้งหลายที่ถือครองอยู่เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นผลทำให้ตัวเลขมันปรับลดลงไปต่ำกว่าเกณฑ์นะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อครู่มันเลยเป็นที่มาของการต้องเรียกเพิ่มทุนคุณสุประชัย
อือๆ อือฮึ
ทีนี้ก่อนหน้าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนั้นเนี่ย
ครับ
SVB เป็นสถาบันการเงินที่มีขนาดสินทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับ 16 ในสหรัฐอเมริกานะครับก็คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 6-8% ถ้าเทียบกับ
อือฮึ
Big Name
ครับ
นะอย่างอันดับหนึ่งเลยคือ JP Morgan Chase นะครับJP Morgan Chase เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 111 ล้านล้านบาท
ครับ
ในขณะที่ Bank of America นะครับอยู่ที่ประมาณ 84 ล้านล้านบาท Market Cap เนี่ยของ SVB เคยอยู่ที่ 542,000 ล้านบาทตัวเลขล่าสุดอันนี้ก่อนที่หุ้นจะถูกหยุดการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
150,000 ล้านบาท
อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามราคาหุ้นที่ปรับลดลง
ครับ อา
อย่างมีนัยสำคัญ
ครับก็คือจาก500,000กว่าเหลือแค่1.2แสนล้านบาทนะ โอ้หายไปนี่ประมาณสักคิดเป็น โอ้3-4เท่าตัวเลยนะ
ครับ
ที่หายลงไปนั่นเองนะครับ
ทีนี้ถ้าเทียบตามมูลค่าของหนี้สินที่มีอยู่คุณสุภชัยฮะ
ครับ
เพื่อประเมิน มูลค่าความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่ากรณีของ SVB หากว่าล้มจริง ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะว่าล้ม แต่เฟดเองก็เข้ามานะฮะต้องบอกว่าอย่างรวดเร็วและขณะนี้เนี่ยเขาอยู่ในขั้นตอนของการเปิดประมูล
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะฮะธนาคาร
อืม
SVB นี่อยู่
ครับ
ก็คาดว่าภายในวันนี้เนี่ยน่าจะได้ทราบผลว่าใครเป็นผู้ยื่นข้อเสนอเข้ามาดีที่สุด ถ้าตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยณขณะนี้
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็จะมีอย่างอีลอน มัสก์
อืม
ที่เข้าไปร่วมประมูลด้วย
ครับ
นะฮะมี JP Morgan
อา
ที่เข้าไปร่วมประมูลด้วย แต่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดู แต่ทีนี้หากว่าล้มจริง
อือฮึ
ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดทางการเงินของสหรัฐเนี่ย เป็นลำดับที่
อืม
2 รองจาก
อืม
Lehman Brothers เพราะมูลค่าความเสียหายครั้งนั้นวัดจากตัวหนี้สินเนี่ย
อา ครับ
Lehman Brothers คือ 6 แสนล้านเหรียญ
อาใช่
นะแต่ของ SVB นี่อยู่ที่ 2 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องดูอัปเดตนะครับความคืบหน้าในแง่มุมต่างๆกันต่อในวันนี้ แต่ก็ดูแล้วครับตลาดหุ้นบ้านเราก็เริ่มจะหายตกใจอันนี้ถือเป็นข่าวดี